นี่ก็คือมอร์แกน ฟรีแมน นักแสดงฮอลลีวูดชื่อดังวัย 88 ปีค่ะ เป็นหนึ่งในนักแสดงที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในวงการฮอลลีวูด เขาสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมทั่วโลก ผ่านบทบาทที่หลากหลาย และก็ทรงพลังค่ะ แม้จะเข้าสู่วัยสูงอายุ แต่ฟรีแมนก็ยังคงทำงานหนักในวงการบันเทิง และเป็นแบบอย่างของความมุ่งมั่น และความหลงใหลในศิลปะการแสดงค่ะ ชีวิตในวัยเด็กและจุดเริ่มต้นในวงการนะคะ มอร์แกน ฟรีแมนเกิดเมื่อวันที่ 1 มิถุนาปี 1937 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เขาเติบโตมาในครอบครัวชนชั้นแรงงานเลยค่ะ แต่มีความสนใจในการแสดงตั้งแต่ยังเด็กเลยนะคะ เส้นทางสู่ความสำเร็จของเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะ หลังจากเรียนจบฟรีแมนก็ได้เข้าร่วมกองทัพอากาศสหรัฐ และก็ต่อมาก็ได้เริ่มต้นอาชีพในวงการบันเทิง จากการแสดงละครเวทีแล้วก็รายการโทรทัศน์ค่ะ ฟรีแมนได้รับความสนใจในวงการฮอลลีวูดเมื่อเขาได้แสดงภาพยนตร์เรื่อง Street Smart ค่ะ ซึ่งก็ทำให้เขาได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์เป็นครั้งแรก ภาพยนตร์ที่ทำให้เขาได้กลายเป็นที่รู้จักทั่วโลกก็คือ Driving Miss Daisy แล้วก็ The Shawshank Redemption ค่ะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดตลอดกาลเลยนะคะ มอร์แกน ฟรีแมนไม่เพียงแต่เป็นนักแสดงที่ประสบความสำเร็จเท่านั้น แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลัง เขาเป็นตัวอย่างของความอดทน และก็ความมุ่งมั่น โดยเริ่มมีชื่อเสียงในวงการฮอลลีวูดเมื่ออายุเกือบ 50 ปีแล้วค่ะ ซึ่งก็พิสูจน์ให้เห็นว่าอายุไม่ใช่อุปสรรคของความสำเร็จ นอกจากนี้ฟรีแมนก็ยังมีบทบาทในกิจกรรมเพื่อสังคม โดยสนับสนุนการศึกษา การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และการรณรงค์เพื่อความเท่าเทียมกันในสังคมนะคะ มอร์แกน ฟรีแมนเป็นนักแสดงที่มีพรสวรรค์ มีอิทธิพลอย่างมหาศาลต่อวงการภาพยนตร์แล้วก็สังคมนะคะ เขาได้สร้างผลงานไว้หลากหลายเลยค่ะ แล้วก็ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก แม้ในวัย 88 ปี ฟรีแมนก็ยังคงทำงานอย่างกระตือรือร้น และแสดงให้เห็นว่าความฝันไม่มีวันสายเกินไปที่จะทำให้มันเป็นจริงค่ะ